บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ วันนี้ลุงขวัญพามานอกสถานที่มา กินข้าวที่ร้านใกล้บ้านค่ะ บรรยากาศดีดี เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศกัน รอบๆนี่แบบว่า ด้านหลังนู้นเป็นสนามมวยเป็นค่ายมวย แล้วก็ บริเวณร้านอาหารนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นบ่อน้ำเป็นบ่อบัว สวยสวยเต็มเลยอ่ะ เขาก็จะมีซุ้มมีซุ้มค่ะ เลือกนั่งที่ซุ้มได้หรือ เลือกนั่งเป็น เป็นโต๊ะนั่งกับพื้นก็ได้ หรือจะเป็นสไตล์เก้าอี้ก็ได้ บรรยากาศดีดี ทางเดินยาว หรือจะมาเป็นหมู่คณะก็ได้ค่ะ ก็จะมีโต๊ะใหญ่ มีพื้นที่แบบนี้ บรรยากาศดีดี เห็นไหมคะ บรรยากาศดี แดดร่มลมตกตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงเย็น เป็นบรรยากาศดีมากๆเลย
ที่นะก็ดีใจนะที่ได้ก่อตั้งศูนย์ นี่เราได้เกิดจากทางว่าเป็นที่สนาม ก็เลยทุกที่ ทุกที่เลยครับแล้วก็ ดูแล ทีมช่อง
ด้านหลังจะเป็นค่ายมวยค่ะนู่นน่ะ เดี๋ยวพักส้มพาไปดู สถานที่เขากว้างขวางมาก แล้วก็สามารถเดินได้ นี่ค่ะ เป็นค่ายมวยเห็นไหม ตอนนี้กำลังมีชกมวยอยู่
ทานอาหารก็อร่อยอร่อย
ด้านนี้ก็มีที่นั่งทานอาหาร
คู่สุดท้ายแล้วใช่ไหม
นั่นค่ะ มีค่ายมวย
มวยต้นกล้า วอล์กอิน วอล์กอิน คู่สุดท้ายของ
แล้วก็ยังมีอีกอันนึงที่น่าสนใจนี่มีรถไฟ พาเด็กๆนั่งเพลินเลยค่ะ
รถไฟ
เด็กๆนั่งได้ผู้ปกครองนั่งได้ แล้วก็พนักงานที่ส่งอาหารก็นั่งมาด้วยค่ะ เพราะว่า จากครัวถึงที่ส่งอาหารโซนท้ายๆเนี่ยจะไกลมาก พนักงานก็นั่งมาด้วย
น้อง
นี่ค่ะ บรรยากาศ เห็นไหม ก็คือที่นั่งอะไรก็ บรรยากาศดีค่ะ
รถไฟ
เดินจากนี่ถึงครัวก็ประมาณเกือบ
มาประจำการที่สถานีนะครับ ผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะขึ้นรถไฟนะครับ
น่าจะเกินร้อยเมตรนะป้าส้มว่า
กรุณาเตรียมสัมภาระให้เรียบร้อย
เนี่ยค่ะป้าส้มจะพาเดิน
ท่านที่จะลงผู้โดยสารที่จะลงจากขบวนรถไฟกรุณาตรวจสอบสัมภาระให้เรียบร้อย
บรรยากาศดีเนาะ
สถานีต่อไปเป็นสถานีชุมทางหูแดง เราที่จอดสถานีต่อไปนะครับที่สถานีค่ายมโสธร อ่า ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ สถานีชุมทาง เดินทาง เดินทางเที่ยว จุดที่เลยตรวจสอบ
ด้านบนนี้ก็จะเป็นนั่งกลางแจ้งค่ะ ด้านล่างนู่นก็จะเป็นซุ้ม ซุ้มก็มีสองแบบ เป็นซุ้มแบบนั่งเก้าอี้กับซุ้มแบบนั่ง นั่งพื้น ซึ่งก็มีเบาะนุ่มๆให้นั่ง ลุงขวัญกับลูกนั่งอยู่ตรงนั้นค่ะ เดี๋ยวป้าส้มจะพาแวะไปทักทายลุงขวัญ ลุงขวัญ ลุงขวัญ บ๊ายบาย ลุงขวัญกับลูกนั่งอยู่ตรงนั้นค่ะ นั่นไง ลุงขวัญบอกพร้อมแล้ว พร้อมกินแล้ว ลงไปดีกว่า ไปกันค่ะ พร้อมกินแล้ว ไปกัน เนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบๆดีไหมล่ะ ดีไหม ดีไหม บรรยากาศดีดี มีบ่อบัวนั่งอยู่ใกล้ๆบัว ป้าส้มชอบมากเลย เดี๋ยวป้าส้มจะไป ถ่ายภาพ บัว เห็นมี น้ำกลิ้งบนใบบัวด้วย โซนนู้นก็จะเป็นโซนใหญ่ค่ะ นั่น โซนใหญ่ จัดงานได้เลย ปิดโซนจัดงานได้เลย อุ้ยบัวสวยอะ ดอกบัวสวย ป้าส้มชอบ ดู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  นี่ค่ะ ดู สวยไหมล่ะ สวยจริงๆ สวยค่ะ ดอกบัวสวย เดินกันต่อค่ะ เราก็ลงบันไดไปหาลุงขวัญ ลุงขวัญอยู่ข้างล่าง เพราะว่าลุงขวัญนั่งซุ้มค่ะ นู่น ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่ค่ะ เดินก็รู้สึกนุ่มๆยวบยาบอยู่นิดหน่อย แต่รู้สึกได้ว่ามั่นคงแข็งแรงดีค่ะ บรรยากาศโดยรอบ รถไฟมาแล้ว นั่นค่ะ รถไฟมาแล้ว ไปกันค่ะ กินข้าวกัน ก็จะมีน้ำพุเป็นระยะระยะ สดชื่นสวยงามค่ะ เห็นทางรถไฟไหมคะตรงนั้น เดี๋ยวรอดูทางรถไฟ อ้าว รถไฟจอดซะแล้ว ไม่มาแล้วค่ะ หรือว่าเขาจอดรับพนักงาน ไม่มาแล้วค่ะ รถไฟจอดหมด หมดเวลา เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนเนาะ กินข้าวก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ ป้าส้มขอตัวกินข้าวก่อน ลูกสั่งอะไรมาบ้างเนี่
ไม่เดินเบาๆเดินเบา
ย ลูกสั่งอะไรมาบ้าง
คือ
มีจิ้มจุ่ม
เราสั่งจิ้มจุ่มเนื้อหนึ่งชุด
โอ้โห
แล้วลูกสั่งไอเนี้ยหนึ่งถาดแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นถาดมันกลับกลายเป็นเซตเพราะว่าในนั้นมันเขียนเป็นถาดไงลูกก็เข้าใจว่าอันนั้นเพราะว่าเขียนเออมันก็เลยมาเป็นเซตเลย <laughs> ก็เลย
โอเคค่ะเซตก็เซตค่ะกินให้หมดนะคะ พ่อลูก
มาสองสองชุด
ๆชื่อร้านมันก็ไม่เขียนว่ามีหมูกระทะบ้า
ดูนะคะ อย่าเพิ่งบ่นค่ะลูก ลูกสั่งผิดแล้วก็ผิด เอาค่ะ บ๊ายบาย ดูค่ะ มาดูกันว่าพ่อลูกจะกินหมดไหม
หมดไหมเดี๋ยวค่อยดูกัน
ค่อยดูกันบ๊ายบายค่ะ
น่าจะหมด
สวัสดีค่ะ ทำเลยค่ะลูก แม่จะกินด้วย
อ่ะคุณแม่อยากนั่งใกล้อันไหนระหว่างกระทะกับ
ได้หมดเลยค่ะ แม่รอกินอย่างเดียว
โอเค
เดี๋ยวแม่ขอปิดไลฟ์ก่อนนะ
แม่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 
ขออนุญาต เอา มาเพิ่มอีกแล้วค่ะ
อ่าครับ ดีนะเอาจานเล็กมา
กินหมดไหมล่ะคะ
<laughs> ดีนะเอาจานเล็กมา
<laughs> มาเพิ่มอีกแล้วค่ะ
โอ้ยแต่คอหมูย่างก็น่ากินนะ
พอละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ